โนเบล รางวัลที่เกิดจากผู้คิดค้นระเบิดไดนาไมต์หลังอ่านข่าวมรณกรรมตัวเองที่หนังสือพิมพ์ ลงผิด ภาพ ไกลาสสัตยาธินักต่อสู้เพื่อสิทธิเด็กชาวอินเดีย ผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และมาลาลายูซาฟไซชาวปากีสถาน รางวัลโนเบล รางวัลที่เกิดจากผู้คิดค้นระเบิดไดนาไมต์หลังอ่านข่าวมรณกรรมตัวเองที่หนังสือพิมพ์ ลงผิด รางวัลโนเบล Nobel Prize เป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก ตั้งตามนามสกุลของอัลเฟรด โนเบล มหาเศรษฐีนักเคมีตอนแรกมีด้วยกันทั้งสิ้น ห้า รางวัลได้แก่สาขาฟิสิกส์ สาขาเคมี สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือสรีรวิทยา สาขาวรรณกรรม และสาขาสันติภาพ แต่ต่อมาได้เพิ่มสาขาเศรษฐศาสตร์เข้ามา และมีการมอบรางวัลนี้อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปี ที่มาของรางวัลนี้เกิดจากการฉุกคิดของนักเคมีอัจฉริยะนามว่าอัลเฟรด โนเบล โนเบล วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ถึง สิบ ธันวาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เกิดที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนในครอบครัวที่สืบเชื้อสายมาจากนักวิทยาศาสตร์ยุคคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด โอลาอุสรุดเบก เขาย้ายตามครอบครัวเติบโตไปอยู่รัสเซีย หลังจากนั้นก็ไปศึกษาวิชาเคมีและเทคโนโลยีที่อเมริกาและฝรั่งเศส โนเบล เป็นนักเคมีวิศวกรนักประดิษฐ์และเป็นเจ้าของบริษัทโบโฟรอ โบฟอร์ ซึ่งเป็นผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่เขาได้เปลี่ยนแปลงบทบาทของโรงงานจากเดิมที่เป็นโรงงานเหล็กและเหล็กกล้า มาเป็นโรงงานผลิตปืนใหญ่และอาวุธต่างๆ ภาพ อัลเฟรด โนเบล ในคศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม การวิจัยและทดลองของโนเบลประสบผลสำเร็จ ทำให้เกิดระเบิดชนิดรุนแรงที่มีความปลอดภัยในการขนย้ายสูง แต่ก็มีอานุภาพความรุนแรงของการระเบิดกลับรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมมาก ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด โนเบลจดสิทธิบัตรระเบิดดังกล่าว โดยใช้ชื่อว่า ไดนาไมต์ ไดนาไมต์ เมื่อไดนาไมต์มีความปลอดภัยในการขนย้าย จึงมีการใช้งานทั่วโลกในอุตสาหกรรมชนิดต่างๆ เช่นการทำเหมืองแร่การสร้างอุโมงค์การขุดคลองรวมถึงการทำสงคราม ระเบิดไดนาไมต์สร้างรายได้มหาศาลและฐานะที่มั่งคั่งให้โนเบล พร้อมกับที่เขาได้รับฉายาว่า พ่อค้าแห่งความตาย แต่แล้วก็เกิดจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาทบทวนและฉุกคิด นำสู่การก่อตั้งรางวัล โนเบล ในเวลาถัดมา โนเบลได้อ่านข่าวการตายของตนเองในหนังสือพิมพ์ฝรั่งเศสฉบับหนึ่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ที่ลงด้วยความเข้าใจผิดว่า พ่อค้าความตายได้ตายไปแล้ว และเขียนต่ออีกว่า ด็อกเตอร์ อัลเฟรด โนเบลผู้ร่ำรวยมหาศาลด้วยการคิดค้นวิธีฆ่าคนให้ได้จำนวนมากขึ้น เร็วขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อนได้ตายเสียแล้วเมื่อวานนี้ ทั้งที่จริงๆแล้วผู้เสียชีวิตคือลุดวิกโนเบลพี่ชายของเขา การค้าความตายด้วยไดนาไมต์ที่ทำให้โนเบลร่ำรวยขึ้นมาจนเป็นมหาเศรษฐี ทำให้ท้ายสุดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ที่สโมสรสวีเดนนอร์เวย์ในกรุงปารีสโนเบลได้เขียนพินัยกรรมยกทรัพย์สมบัติจำนวนมหาศาลที่ได้จากการผลิตอาวุธให้แก่สถาบันรางวัลโนเบล เพื่อมอบรางวัลแก่บุคคลที่สร้างคุณประโยชน์แก่มนุษยชาติ โดยไม่เลือกสัญชาติโดยเรียกรางวัลนี้ว่าโนเบล จำนวนทรัพย์สินที่มอบให้แก่กองทุนรางวัลโนเบล มีมูลค่าในขณะนั้นเป็นจำนวนกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านแปดแสนสองหมื่นบาท